อ้าววันนี้ พี่เพ่นเอา ของมาจากต่างประเทศ
ของต่างประเทศมาส่งต่างประเทศ
เออ <laughs> ขึ้นเรือมาครับมี มีดสาม
มีดสามเหลี่ยม
เออ
จอบสอง
เออสอบสอง
ด้าม
ด้ามโอ้โห
อุปกรณ์พร้อมอุปกรณ์
เออ
มีดตะคอม
ขึ้นเรือมาอย่างไกลเลยครับ มีบุญได้ในใส่ของต่างประเทศครับ
<laughs> ของต่างประเทศ
เออเอามาถวายวัด
เอามาถวายวัด
โอ้โมทนาพี่เพี้ยนเด้อเออวัดไงใส่หลายครับสาธุ <laughs> ต่างประเทศ
เราได้ใช้ของต่างประเทศแล้ว
จอบต่างประเทศ จอบไทยใช้ไม่เป็น โอ้จอบฝรั่งใช้ไม่เป็น ใช้เป็นแต่จอบไทย <laughs> วันนี้พี่เพนเอามาถวายวัดเนาะ ได้ใช้ประโยชน์แน่เพราะว่า
มีสามเหลี่ยมจอบสอง
เออมีสามเหลี่ยมจอบสองเพราะว่าวัดเท่ามันกว้างขวางเนาะต้องของที่ขาดบ่ได้ก็คือพวกนี้เนาะ โอ้โมทนาหลาย
อุปกรณ์ทำสวนโดยเฉพาะ
เออโมทนาโมทนาสาธุ
สาธุ
อ่ะ
คนละจอบเออ
บองบอง
จอบเออสอง หนูเอาบ้างอ่ะ
เออ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
หนูบ่ค่อยถนัดสำไรดอกเอื้อยจอบอ่ะ
เอานี่คือมีดเขาสิเอาที่นึง
หนูมาขุดแนว
อ่ะ ปลูกบักเดือถ้ามัน โตขึ้นมานี่แบบโอ้บทนกินแน่นี่มันต้นใหญ่แมันบ่พี่
ต้นใหญ่
ต้น
ฮะ
ใหญ่มากเลยหลวงพี่ใหญ่มัน
แล้วมันไม่ตายนะ
ลึกอีกหน่อยก็ได้
ไม่ลึกมากเดี๋ยวมันตาย เอาอีกหน่อยนึงบอก
พ่อแล้วเอ้ยพ่อแล้วล่ะ
พอแล้วโอเคพ่อแล้วล่ะ ป้าด้วย
เออ
ให้ป้ามา ป้ามาเอา
ปลูกไว้เป็นประวัติชีวิตเพราะมันอยู่นานนะมาเห็นที่ไรเราก็เออเราปลูกแล้วนี่
ต้นนี้เราปลูกนะ
ใช่
อ่ะ อันนี้เป็นเสียมก็ได้เป็นมีดก็ได้
เออ
เห็นไหมสารพัดประโยชน์เออ
คุยคุย
อ่ะคุยคุยอ่ะ
คุยคุย
อ่ะคุยฝั่งนี้ป้าอ่ะ เอออันนี้ดาบมันยาวประโยชน์หลายอย่างเนี่ยนี่โมเมนเป็นแต่มีดเด้อนั่น
เออ เป็น
พูดเป็นเสียมก็ได้นั่น
เข้าใจเรียนเนาะ
อ่ะ เห็นไหม โอ้มีเพิ่งปลูกมีลูกแล้ว โอ้
ตั้งใจโอปปาติกะอย่างเร็วเลยเนี่ย
โอปาติกะ
โอปปาติกะเลยลงแล้วได้กินเลยนะเนี่ย
เออมีลูก
เออโหอะไรจะวิเศษที่อื่นไม่หวานที่นี่หวาน
แต่ที่นี่หวานแล้วก็ไอ้นั่นด้วยถั่วนะพี่เพชรหวานหวาน
มีน้ำเต้าด้วยเหรอเจ้าค่ะ
นี่ไง
มี
ออกลูก มันหนาวแล้วเพิ่งมามีลูกเนาะ
มีลูก
เรา
พี่ต้องไปหาเอาอะไรมาใส่ก่อน
เขาเทตรงนี้ใช่ใช่
เออ
โอเค
อ่ะเทลงอ่ะเทลงมาเทลงมา
พอ เนาะ
อ้าวบอกพอเองแล้วตัวเองทำไมไม่หยุด
เออเออพอ
พอ
เลย
ระวังร่วงระวังร่วง
อ่ะแล้วชิ้นเอานี่มา
ปาดปาด
เออ
พูดหน่อย
ปาด
ปาติโต
ไปนี่ไงไปอีกถังหนึ่งนี่ไง
เอออ่ะ
เอาชิ้นเอาด้วย
ปาด
ใช่
คนละ
ทาก่อน
ไม่ต้อง
อัน
พอแค่รูตรงนั้นเอา
เยอะนะพอแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อนเดี๋ยวติดถังเสียดายของ
พอ
อืม
สู้ตายห้า
โอ้ยไม่ตายหรอก
อืม ทาเลย นี่แหละ
มีฝีมือนะเนี่ยเราเนี่ย
อืม
เราเป็นคนมีฝีในมืออยู่แล้ว
น่ะ
ผู้ทาสีจิ๊บกระดงกระดาษก็ติดมาหมดแล้วนี่ ชีวิตฉัน
เหลือไม่ทำอะไรบ้าง
ฮะ
เหลือยังไม่ทำอะไรบ้าง
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อน
โอ้โหภาพสวยภาพสวย เออ
ใส่แว่นสี นี่ไงโฟร์แมนอยู่ข้างหลังเรา กลัวแต่จะหยดใส่ผมนี่นะ
ไปแล้วเหรอโอเคโมทนา
โอ
สาธุค่ะ
้ สาวลัวน้อยกลับแล้วเหรอคะ สาวลัวน้อย
เอ๊ะจะให้ทาจนหมดเลยเหรอ
<laughs>
เอ๊ะจะให้ทาจนหมดเลยเหรอ
พิธี พิธีนานๆหน่อย <laughs> อยู่นี่แหละยมป้า
สาวน่ารัก
ขอบคุณนะสำหรับเสื้อสวยๆ
เอาไปจริงๆนะแต่ตัวนั้นมันเล็กไม่ได้หรอกเดี๋ยวถ้าเจอสีสูงมาเอามาใส่
ไม่ได้มาที่หูนะ ก็นั่นไงติดมาให้เลย
สีภายใน สีเนี่ยสีภายนอกเนี่ย
บ้านเรายังไม่ทากันนะเนี่ย
สีด้วย แล้ว ใส่
บ้านเราไม่ได้ทาด้วย
เดี๋ยวให้เอไปทาช่วย
อันดับแรกเก็บขยะก่อน
เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคเอา บอกว่าไง พูดหน่อยพี่
วันนี้เราก็รับบุญทาสี
ทาสีกับสาราพัก สำหรับ
พักใจ
แอปเปิล สำหรับกินแอปเปิล
<laughs> เออ
แอปเปิลของเรา
เออ
ของเรา
โอเค
ค่ะก็ได้มี มาร่วมบุญนิดๆหน่อยๆเนาะได้ทาสีนิดหน่อยได้มีส่วนร่วมในการทาสีด้วยค่ะ
ได้มีส่วนร่วม
ก็วันนี้เป็นวันสำคัญด้วยเนาะ
วันสำคัญวันเกิดหลวงปู่
ของหลวงปู่ วันเกิดหลวงปู่ค่ะ
วันนี้เรารับบุญเยอะเลยนะรับบุญเยอะเลย
ค่ะ
โอเคเอา
โอเค
ไว้เป็นที่ระลึกไว้เป็นที่ระลึก
บุญไปฝาก เออ
สาธุสาธ
ส
สาธุบ
ุ
าธ
ายอ่ะ
ุ เสนอหน้า
ช่วยกันเก็บ
เออ แต่
มีด้วยไหมเนี่ย
เอาด้วยเราก็ไปตักออกตรงที่มันไม่สวยอะ พี่ออยก็เอาไปแช่น้ำไว้ พี่ออยไทยเคยกินไหม
ใครกินเมื่อกี้น่ะ
เพิ่งชิมเมื่อกี้เนี่ยส้มมากเปรี้ยวเปรี้ยว
ล่ะนี่ เออพี่เอามา
มันออกนั่นดีอยู่นะ
ผู้หญิงเขาชอบ อีกลูกหนึ่ง ไปเลย
มาแล้วเหรอมาแล้ว
มาละ
แล้ว
ไป
นั่นนะลุงพี่นู่นเขา
<laughs> เดี๋ยวค่อยเอาทีหลัง
ใครมีความสามารถไปเอาได้ก็
โอ้ยังเห็นอีกนะนี่ ยังเห็นอีกนะนี่ไปไป
ตาดีอะ
เออไป <laughs> แค่นี้เขาก็กินกันเยอะแล้ว
ส้ม
อันนี้ไหมเอาอันนี้โยนได้นะ
ฮะ อ๋อ
อะไรตรงนี้แหละ
มันจะพอดีเลย
เอาไปนั่งที่ศาลา
<laughs> อ๋อตรงนี้แหละ <laughs> มันแดดดี
ฮะ หลวงพี่เดี๋ยวโยมชิมอันนี้
มาเอาลูกใหญ่ไหม ลูกใหญ่ไหม
อย่าไปชิมมันเผ็ด
ไม่ตายหรอกเขาผ่านรายการชิมมาแล้ว
อันนี้มันเผ็ดมาก
เขาไง YouTube ชิมมาแล้วใช่ไหม
สองคนเขาบอกเออ
เนี่ยเอามาโยนใส่เม็ดนึง
ลองชิมสิเขาบอก ฝีมือหลวงพี่ขอชิมหน่อยสิ
เอาเลยเอาเลยอ่ะอันนี้
นะฮะ
เคยกินแต่น้ำจิ้มกับพริกป่น
อ่อนๆอันนี้อ่อนๆอ่ะ
อ่อนไหม
อันนี้อ่อนๆโอเคว่ะ
ไทย
ยังสอบเราเองก็บอก
กิน
อ๋อ
เมลละ
เมลลองอับ
เมสกอ
นี่นะพี่เกลือนะ
สกอเออเมลสกอร์
แล้วเป็นเด็ก
ตอนนี้เรากำลังจะ
ชิมชิม
หลังจากปลูกต้นไม้ อันนี้คือลูกอะไรป้าแอ๋วเปล่าไม่รู้จักอ่ะ
สำลัก ไม่ได้ บอก
ชื่อลูกอะไรเนี่ย
สำลักมากๆเลยเนี่ย
ชื่ออะไรนี่ชื่อลูกอะไร
ลูกอะไร
แพ้
บ้านเรา
ลูกแก
ถ้าใครกินตำกล้วยสำลัก
รอฉันได้ไหม
รอฉัน
ถ้ารอไม่ได้เหม็น เขาจะไม่รู้เรื่อง
ใช่ไหม
เขาให้จำอย่างเดียว
ไปจำแบบภาษาเขมรแปลว่ารอ รอได้ไหมรอได้ไหม
จำ จำ
คอไง
เออ
ไออันใหญ่มันไม่เปรี้ยวหลวงพี่ถ้าอันเล็กอะเปรี้ยว
อันนี้อร่อย มีเปลือกด้วย โอ้โอ้จียศจียศ
พอได้กินมารับ
ฮะ
โกนกินมารับ ไม่โกน